สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 เนาะค่ะพี่น้อง วัน อังคารนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกท่านค่ะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลย ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปรับชมวันที่ 12 กันก่อนค่ะ ว่าท่านจะตามต่อหรือไม่ตามต่อนะคะ สำหรับวันที่ 12 ใจให้เด่นอยู่ที่ 7 และ 1 นกคน มา 9 1 3 5 7 เข้ามาทั้ง 7 และ 1 เลยจะจับคู่หลุดหมดนะคะทุกคน 1 3 7 5 5 7 กับว่าได้จับพี่น้อง เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาเลข 7 รอบบ่ายก็มาเลข 7 รอบบ่ายจะให้ 2 และ 9 มา 0 5 8 7 8 มาเข้า 7 รอบเช้าพี่น้อง เอามือรุดกับรุดง่ายง่ายพี่น้องมือเข่ากับเข่าง่าย นะคะทุกคนเวลาหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะทุกคนเวลาเข้า จุนใจตกใจพี่น้อง เวลาหลุดกันหลุดจนตกใจขึ้นกันนะคะ ทุกคนสำหรับวันที่ 13 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้สูตร9และ 0 ทุกคนมาดูความน่าจะเป็น 9559 9229 9889 9339 9119 9779 0990 0550 0220 0330 0880 0770 เด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกคนอยู่ที่ 5 และ 2 พี่น้อง 5 ค่ะ 5995 5005 5885 5335 5775 5445 2552 2992 2002 2882 2332 2772ทุกคน ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ 9052 9559 9229 0990 0550 0220 5กับ2 5995 5005 2552 2992 2002 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกับด้วยทุกทุกคู่ที่ท่านชอบค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่3กับ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33เลข3กับเลข8นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เด่นรอบเช้า9และ0เด่นประจำวัน3และ8เป็น9339 9889ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะ0ค่ะ0330 0880 5กับ2และ3กับ8เป็น5335 5885 2ค่ะ2332 2882ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มีคู่ใดมักก็จ้า <laughs> มักก็ตามต่อได้พี่น้องบ่มักก็ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านได้เด้อจ้าเด้อ สถิติมีเขามีหลุดพี่น้องบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือเนาะจ้า ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะวันที่13พฤษภาคม2568นะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันๆกันสุภูทุกคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ